นะครับได้แก่ แต่เป็น ได้แก่สสมุย NPV ดีเซลครับผม อ่า นะครับสำหรับผู้เชิญรางวัลในครั้งนี้นะครับก็จะเป็น ครับผมเดี๋ยวให้พี่อาจารย์เจี๊ยบรายละเอียดต่างๆว่าตรงนั้นนะครับส่วนผู้มอบรางวัลนะครับผมก็จะ ขอเรียนเชิญนะครับ ท่าน ดร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาและท่องเที่ยว การท่องเที่ยวการกีฬาท่านไม่มา โอ้ท่านติดราชการใช่ไหมท่านติดราชการอย่างนั้นก็ขอเชิญประธานนะครับประธานฮอกออฟโรดท่านธนวุฒิสุขนุ่มขอเรียนเชิญครับ
ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณท่านประธานมากครับต้องทำหน้าที่อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับก็จะมอบให้กับอันดับที่ห้าก่อนเลยครับอันดับที่ห้าครับเช่นกันครับมีโล่รางวัลและเงินรางวัลนะครับมอบให้กับเอมะขามเดี่ยวมีอะไรต่อท้ายไหมนะครับ ช่างเล็กสี่คูณสี่เอมะขามเดี่ยวครับนะเชิญครับมีเอ่อโล่รางวัลใช่ไหม อ่า โล่รางวัลอยู่ไหมเชิญครับโล่รางวัลไม่เป็นไรสับกันเดี๋ยวไปเปลี่ยนที่หลังกันได้ รับก่อน รับก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดมันสับจะเปลี่ยนที่หลังครับอ่าเงินรางวัลตอนนี้อันนี้โล่ไม่มีใช่ไหมหรือมี มีเอาโล่รางวัลไม่เป็นไรเอามาก่อน
พี่พี่พี่นี่ไงอันที่เขาเขาสลับไปอันนี้เบอร์สี่อ่ะ
มีมีเอามาเสิร์ฟครับ
อันที่สี่นะ ไม่ไม่มี
ใช่ไหมเอ่ยสับสนไม่เป็นไรข้ามไปก่อน
รองที่สี่มันก็เป็นที่ห้ามันก็ถูกแล้ว
นะครับเดี๋ยว ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวสับที่หลังได้เดี๋ยวสับที่หลังได้ เดี๋ยวสับกันที่หลังได้ครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราต้องเร่งด่วนนิดนึงกระแสไฟเราไม่พอนะครับแสงสว่างเราไม่พอนะครับอันดับที่ห้านะครับเอ๋มะขามเดี่ยวช่างเล็กมะขามเดี่ยวครับมาบ้างอันดับที่สี่ครับ นะครับสันติอะไหล่ยนต์ครับ ไอเพชรเกษมเด็กหัดทำครับอีกแล้วโอ้สุดติ่งกระดิ่งแมวอีกแล้วเช่นกัน ฮะ มาร์คสี่ด้วยเหรอ อ๋อ อ๋อ โอเคครับมีโล่รางวัลครับเงินรางวัล สามพัน บาทครับ ไม่เป็นไรครับ เอาโล่มาก่อน เดี๋ยวสลับได้ครับเอาโล่มาก่อน เดี๋ยวมาสลับได้ครับไปเสิร์ฟก่อน เดี๋ยวสลับได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสลับเดี๋ยวนักแข่งเขาสลับกันเอง นะครับเอาเวลาให้ได้ดีลกันก่อน โอเคครับอ่ามีโล่รางวัลครับเตรียมโล่ไว้เลยเตรียมโล่ไว้เลยลำดับต่อไปอันดับที่สาม นะครับล้อมพร้อมเงินรางวัลครับ สามพันบาทครับ นี่คือเด็กหัดทำครับไอเพชรเกษมสันติอะไหล่ครับ ลำดับต่อไปครับมอบให้กับ ท่าขนุนออฟโรดครับสจตูนนะครับผู้ขับคือเสียอาร์ตนะครับจากท่าขนุนออฟโรดมีโล่รางวัลครับ ถูกครับถูกแล้ว ถูกต้องแล้วครับท่านมอบได้เลยครับ ใช่ไหม มอบครับ นะครับมีโล่รางวัลครับ แล้วก็เงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทครับ เงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทครับนี่ครับ ทางถนนออฟโรดครับเดินทางมาจากทองผาภูมิมาทำการแข่งขันที่รายการนี้เหมือนกันนะครับ มาถึงอันดับที่สองครับ ซุปตาเมืองไทยครับมาร์คครับนะครับ คนนี้แชมป์ซุปเปอร์แชมป์ครับได้หลายแชมป์ครับวิ่งให้กับพัทยาขับนะครับ พี ที ที พัทยาขับ มีโล่รางวัลครับพร้อมเงินรางวัล สองหมื่น บาท มอบให้ด้วย อ่านะครับ เงินรางวัล สองหมื่น บาทครับ นะครับแล้วมาถึงแชมป์ประจำสนามนี้ครับ แชมป์ประจำสนามนี้นะครับได้แก่สสมุย ยี่สิบสอง น NPV บี เค ครับอมียานยนต์นะครับ เมทัลสกรีนด้วยนะครับถ้วยรางวัลใบใหญ่ครับ ผู้จัดการทีมขึ้นด้วยครับรอบนี้นะครับสสมุย ยี่สิบสอง น นะครับโอ้โหสสมุยนี่รับสองตำแหน่งเลยครับที่หนึ่งทั้งสองรุ่น ที่หนึ่งทั้งสองรุ่นครับมอบถ้วยเลยครับ มอบถ้วยไปแล้วครับนี่ ประสบความสำเร็จครับสะพานลาวก็ประสบความสำเร็จที่นี่ประสบความสำเร็จแล้วและยกทีมใหญ่เข้าทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับสสมุยเงินรางวัล สี่หมื่น บาทแต่พี่หมุยท่านประธานครับพี่หมุยชูนิ้วแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาบอกว่าเอาเข้า มูลนิธิของท่านอีก หนึ่งหมื่น บาทด้วย ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับนะรับ สี่หมื่น พอไอ้รับ สามหมื่น